ครับวันนี้พามาดูเหรียญรุ่นยกฉัตรวัดพระธาตุประสิทธิ์อำเภอนาหว้าจังหวัดนครพนมครับ วันนี้ตลาดพระเครื่องประจำท้องถิ่นครับ วันพฤหัสบดีครับ ของอำเภอนาแกนะครับ นี่ครับไปได้เหรียญหนึ่งมาครับ5เหรียญ100 บาทครับเหรียญละ20 บาทครับไปเจอเหรียญรุ่นยกฉัตรวัดพระธาตุประสิทธิ์ครับเนี่ย ด้านหน้าจะเป็นองค์พระใต้ฐานก็ว่า เป็นรุ่นยกฉัตรนะครับนี่ขอบข้างครับ สภาพผิวเดิมๆนะครับ นี่ครับด้านหลังจะเขียนว่าพระธาตุประสิทธิ์จังหวัดอำเภอนาหว้าจังหวัดนครพนมครับเนี่ย นี่ลงกล้องให้ดูชัดๆครับ เนี่ยความคมของเหรียญครับ เหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะครับเนี่ย เป็นพระประจำท้องถิ่นนะครับ เห็นไหมครับความคม ของการแกะบล็อกสมัยโบราณนะครับ นี่ฮะ เทคโนโลยีสมัยโบราณคือ ความเดิมของตัวหนังสือนะครับ รุ่นใหม่จะเป็น ฟอนต์ที่มี ลวดลายเหมือนการแกะสลักด้วยเลเซอร์นะครับเห็นไหมครับนี่ห่วงพระครับด้านหน้า เห็นไหมครับผิว คราบ ที่เกิดจากการรีดยังติดอยู่ที่เนื้อขององค์พระอยู่เลยครับเห็นไหมครับนี่ ด้านหน้าว่ารุ่นยกฉัตรครับเห็นไหมครับ ความคมความตึง ของตัวหนังสือเห็นไหมครับ นี่ พื้นผิวเหรียญเรียบตึงครับพระพักตร์ของ นี่เป็นด้านหลังหูเหรียญจะเจาะลักษณะนี้นะครับเห็นไหมครับ เป็นเหรียญที่ราคาไม่แพง ควรแก่การเก็บไว้นะครับ20 บาทครับ เห็นไหมครับ นี่ พระธาตุประสิทธิ์นะเป็นพระธาตุ ของคนอำเภอนาหว้าทั้งจังหวัดนครพนมครับเนี่ยครับให้ต่างให้ความเคารพศรัทธา บูชาองค์พระธาตุนะครับมีงานนมัสการทุกปีนะครับ นี่ไหมครับภาพรวมของเหรียญนะครับ